สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับผมวันนี้ ผม จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เที่ยวชม บรรยากาศ สวนแตงกวา ของคุณพี่วิรัตครับ กำลังเริ่ม ทยอย สักข้างแล้วครับ เริ่มทยอยสักข้างทีละนิดทีละหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านไปเที่ยวชม วิธีการสักข้างครับผม เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆครับ ตัวนี้เพิ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมแตงกวาครับ แปลงนี้เป็นสายพันธุ์ของเขียวมรกตครับผม แตงกวาเขียวมรกต เดี๋ยวจะพาไปชม วิธีการทำครับทำแบบง่ายๆครับผม วิธีการนี่ ดูหลักดู ไอ้เสาเลยครับยิ่งใหญ่อลังการ ชมครับผมวิธีการ สักครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม จึ๊บจึ๊บ นี่เสียงน้ำแตกจากเลย อยู่ไม่อยู่ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับผมฝนตกครับผมดินมัน ทำง่ายครับ นี่เสร็จถือว่าเสร็จเป็นวิธีเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับผมการสักข้างวิธีการสักแบบไหนครับ
โอ้ง่ายง่ายครับง่ายๆ พอดีฝนมันตกมาให้ก็เลยซักง่ายเนี่ย
ครับผมหันมาด้านนี้เนาะค่อยเห็นหน้าครับด้านนู้นไม่เห็นหน้า
ทางจึกจึกจึกเอาเลย
ครับผมนี่ ง่ายๆครับวิธีการทำครับผม ทำ ค้างสามเหลี่ยม แน่นหนาถาวรทนทานครับ วิธีการตัดก็จะแบบประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะใช้เชือก ใช้ลวดมัดตัวนี้ครับผมมัดดึง ง่ายๆครับ ไม่ต้องยุ่งยาก หลังจากที่ พาชมวิธีการสักแล้วก็ จะพามาชมแตงครับผม ประมาณ 7 วันครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ อาจจะมืดๆสักเล็กน้อย ประมาณ 3 งานครับตัวนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่ครับ วันหน้า อีกสักประมาณสัก 3-4 วัน 5 วันครับ อัปเดตความ คืบหน้าไปเรื่อยๆครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม เพื่อนๆสมาชิก มือใหม่ที่อยากรู้จักขั้นตอนครับผม ขั้นตอนวิธีการทำ วิธีการ ปลูกครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ